ตีลูกปืนเกียร์2นะทุกคน หมุนหมุนหมุน หมุนแกนตัวนั้นน่ะตัวล่างอ่ะอย่ามันตีลูกปืนบี้ไง เฟืองหมุนเฟืองตีก๊อกก๊อก ค้อนคอเอาก่อนดิคออ้อมอ้อมอ้อมหมุนไปเรื่อยๆมันลง แหละหมุนไปสั้นแหละ มันลงอยู่ป่ะ ว่ามันโดนลูกปืนแตกนะ ตีไปเรื่อยๆมันแน่นจะมีปิ้นมันจะมีปิ้นหลอกไว้อีกมันลงสุดจะมีปิ้นหลอกไว้เลย ล็อกแน่นแล้วก็ล็อกปิ้นไว้ เกียร์ M09 เข้าสุดแล้วนะครับเดี๋ยวล็อกปิ้นเลย เข้าสุดแล้วครับเดี๋ยวล็อกปิ้นเลยครับ เสร็จแล้วครับใส่ปิ้นล็อกเรียบร้อย ใส่ปิ้นล็อกเรียบร้อยทุกคนเอาเฟือง เกียร์สี่เลยเนี่ยนะ ลูกปืนอยู่ไหนมาลงเลย ลูกปืนที่มันแตกครึ่งอ่ะ ลูกปืนที่มันแตกครึ่งอ่ะ เอาลูกปืนที่มันแตกครึ่งจะว่ามันเสียนะ นั่นแหละลงเลย ใส่เลยครับ ลูกปืนตัวนี้นะทุกคน ทำไมไม่เข้า ไม่ใช่ของมันเหรอ
ครับข้างเอา
โอ้ลงอยู่ครับเฮ้ยว่าไม่ลงได้ไงของมันเนาะ เติมน้ำมันให้มันสักนิดนึง ด้วยนะ เอาเฟืองปกเลื่อนใส่นะเอาเฟืองปกเลื่อนใส่นะ ใส่ได้เลย
ลูกปืนนี่ไงเนี่ย
ลูกปืนอยู่บน
มันเป็นเม็ดเนี่ย ตัวซื้อง่ายขึ้นด้วย
ง่ายขึ้นเลย
ตัวเลขง่ายขึ้นด้วย
ชื่อง่ายขึ้น
ลองให้ลองมันเลยนะ ไหนตรงร่องไว้
นี่ร่องตัวนี้นี่ร่องตัวนี้อยู่ตรงนี้ ร่องนี่อยู่นี้ ร่องตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้
ใช่นะลงอีก
โอเคสุดแล้ว สุดแล้ว เดี๋ยวก็ ใส่ปิดล็อกหัวมัน เสร็จแล้วครับเดี๋ยวกลับข้างเลย